ลูกแจ้งไม่ในคอน้อยใหญ่กว่าดุปวดเสียคอแล้วกับแขกก็เลยหาปังกุตะกัวดุเสียให้เจ้าในมันจำนกโนจากเสือจากผ้ายาวๆจากเฮือนปัดเลยจะลงหันปัดเลยลงปัดลงเออปัดขอบเป็นปัญญาทุบาลุค่าเทวดา งานเทิดสาธุ ไปเบชิตทั้งแปดเทวเทดุลาเทวดาจะมาขอแค่นั้นนี่ตอนนี้ก็ไปเจแม่มั่ง อาหันหลังมาที่นี่ สองสุริบัวนี้ไปบงพระราชให้เทวดาวนี้ไปเบชิตทั้งแปดเทวเทวดาปัญญาสะเขาหลงหอยเขานั้นแข็งอมจิชัยมังคละขออัญเชิญผู้แทนหลวงกับมหาผู้แทนยาตาบาดีบาหาปูลาปาดีปูเดนติสากาลังเอบมีบะอิโตตินังเปตนังอุปกปติสินผูกแขนให้เป็นกระแพงเจ็ดชั้น
โอ้ผูกสายสิญจน์ให้เป็นกำแพงเจ็ดชั้น
อืม อ่า กาเสทิอิจะสโลสังจิตอ่าอยู่ดีมีโศกให้จะรู้แค่สังยัง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านของคุณตาสมจิต ยนทวิน บ้านบอนตำบลลำห้วยหลัวอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คลิปนี้จะพามาดูคุณตา สะเดาะเคราะห์นะครับ นี่เขา
สี่สิบเด้
เขาเฮ็ดหยังก็ครับพ่อนี่
สะเดาะเคราะห์บูชารับโชคสี่อย่าง
สะเดาะเคราะห์บูชารับโชคสี่อย่างร่วมกันเลย
สี่อย่างพร้อมกัน
นี่ครับ พิธีของคุณพ่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีค่าคู่เท่าไหร่ครับพ่อ
ได้สี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท อันนี้เป็นกระทงบ่ครับ
กระทง
กระทงแต่ง
กระทงแจง
เขาเรียกกระทงอะไรคุณพ่อ
กระทงเก้าห้อง
อ๋อ กระทงเก้าห้อง อันนี้คือขันใช่ไหมครับ
ขันขันห้า
ขันห้าบูชา คุณพ่อกำลังแต่งอยู่นะครับ อันนี้คนที่
มันมีเครื่องข้าวดำข้าวดำข้าวแดงข้าวเหลือง
อ๋อมีข้าวดำข้าวแดงข้าวเหลือง
มีเมี่ยงมีหมากมีภูมีกระจอก
มีเมี่ยงมีหมากมีพลูมีกระจอก
ใบไม้เป็นกระจอกรับเครื่อง
อ๋อใบไม้เป็นกระจอกรับเครื่องนี่คือทำ
แปดสิบเอ็ดกระจอกห้องละเก้ากระจอก
โอ้แปดสิบเอ็ดกระจอกห้องละเก้ากระจอก
ห้องละเก้า
ใบไม้นี่ใช้ใบไม้อะไรครับคุณพ่อ
ใบสีดาใบฝรั่งใบสีดาใบเข็มใบเข็มขาว
อ๋อ ใบเข็มขาวใบฝรั่ง
อ่าได้หมด
หมักสีดาบ้านเฮานะครับ
อ่า ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อไสว
อืม
ทรัพย์ผาด
อันนี้ อันนี้คือคนที่มาแก้นะครับ
ยังเกาะ
ทรัพย์ผาด
ซับผาด
ที่ที่มาแก้นี่มาดูดวงไว้ก่อนแล้วใช่
ครับ
ต้องดูก่อน
ไหมครับ อ๋อ
ดวงไว้ก่อน
ดูดวงไว้ก่อนแล้วคราวนี้คุณพ่อก็
นัดวันเกิด
นัดวันมา
ราหูอะไรกินวันอะไรจะบอกว่าจำชะตาดวงชะตา
อ๋อ ก็คือของคุณพี่นี่ตรงกับ วันไหนคุณคุณพ่อนัด
วันเสาร์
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 ราหูขโมย
โอ้อะไรนะครับคุณพ่อ
ราหูขโมยวันเสาร์
ราหูขโมย
มันเป็นเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์ออกสะเดาะเคราะห์แล้วก็บูชารับโชคอยู่ในที่เดียวกันหมดเลย
อืม อืมครับคือเป็นวันเสาร์เดือนนี้ใช่ไหมครับ คุณพ่อที่บอกว่าเดือนห้าเดือนหกอะไรนี่นับตามปฏิทิน
นับเดือนเกิดของคน
นับจากปฏิทินไทยเหรอครับ
ไปชินไทยเดือนเกิดของคน
อ๋อตามตามปฏิทินไทย
คนเกิดมีนาก็นับมีนาเมษาก็นับเมษาพุทธภาก็นับเมษาตามพุทธภาเดือนเกิดของคน
อืม
ครบรอบสิบสองเดือนหรือกี่เดือนเขาจะบอกตามอายุปีให้เขา
อย่างอย่างคุณพ่อบอกว่าเดือนห้าอย่างเงี้ยมันตรงกับเดือนไหน
เมษา
มกรากุมภามีนาเมษา
อ่า
อ้าวมันคือตรงเลขสี่
ตรงซิ่งเลย
มกรากุมภามีนาเมษา นับตามปฏิทินไทยเนาะถ้างั้น
นับไปที่ไทย
นะบ่แม่นบ่แม่นอัน ปฏิทินฝรั่งเด้เนาะ
เขานำหนึ่งจากเมษา
อืม
ไม่นำหนึ่งจากมกราคือคริสต์ศักราชเด้
โอ้ครับ
คริสต์ศักราชก็นำหนึ่งจากมกราพุทธศักราชนำหนึ่งจากเมษา
อืม ครับ
เข้าใจไหมท่าน
อืม ครับ
พอพุทธศักราชเกิดก่อนคริสต์อยู่ห้าร้อยกว่าปี
ครับ
คริสต์มาเกิดทีหลัง
อืม
เขายังตั้งราศีเมษมาต้นปีคือเมษผสมเมถุนกรกฎสิงห์กันดุลไปนกรกุมินเมษคือราศีคือเมคือเมษานั่นแหละ
ครับ ครับ ครับผม
คริสต์มันตั้งมกรามันก็เกิดหลัง
ครับ <laughs> แต่ว่าคนรุ่นใหม่เขาจะเอิ้นตาม
มันจะนับไม่เหมือนกัน อ่า
เดือนของฝรั่งเนาะพ่อเนาะ
พลังก็ตามแต่บัดมาดูแล้วมันจะดูตามพรหมศาสตร์คือเขา
เออ ครับตามมาดูเวลามาดูกับคุณพ่อต้องดูตามหลัก
ถ้าคนเกิด
พรหมชาตินะครับนี่
คนเกิดมกราคมพามีนา ถึงจะเกิดพศนั้นก็ไม่ตรงต้องย้อนกลับมาพศเก่าอีก
อืมครับ
เราตามพศตรงบ่ได้เพราะคนไม่เกิดตรงพศตรงต้องย้อนกลับมาปีเก่า
ครับผม
ถ้าสมมติคนเกิดปีชวดเดือนมกรามันไปจิตปีกุลอยู่หนุนไล่ตามย้อนหลังปีอีกปีหนึ่ง
ครับผม
จะมาตามชวดบ่ได้พศเดือนนี้เสือเดือนมันยังไม่ไปเลย
ครับ
จังไปถึงเมษาเขามาให้ก็ย้อนกลับมาเอาเดือนปีเก่าอยู่
ครับผมครับ
นี่ถูกต้องแต่มายุจริงของคน
ครับ
โหราศาสตร์ชนมากมันจะพลาดมองนี่หลาย
อืมครับ
พอยังมันไม่รู้ต้นปีปลายปี
ครับ
มันเอารวบตามสิบสองเดือนไปเลยมันเลยผิดหลาย
ครับผม
มันเลยงมง่ายไปทั่วทีบันตัวกันไปทั่วทีมันเป็น
<laughs> ครับ
คู่นี้เขาจะเน้นนักเดือนเกิดของคน
ครับ
ถ้าไม่ถูกก็จะไม่ให้เลยไม่ดูให้เลย
อืมครับ
ตามพรหมศาสตร์โดยตรง
ครับอันนี้คุณพ่อเตรียมแก้แล้วก็เขียนชื่อนะครับ
อ่ะเขียนมาเดี๋ยวมือเลยกันมา
อ่ะดูนะครับพิธี
อ่าบัดนี้เจ้าเยี่ยวเจ้าหันเจ้า <coughs> เจ้าเนื้อเจ้าเสือเจ้าป่าเจ้าตางเจ้าอาสวัยสัพพะใจมีเครื่องย่าบูชาเทวดาเจ้าทั้งเก้าพระองค์คือพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาจงสิทธิ์ของเครื่องย่าบูชาอตุขาทั้งหลายหักแต่งแปลงเมตตาเทวดาเจ้าทั้งหลายตะบันเทิดสัพพะโพยระงับสัพพะภัยระงับสัพพะจะง่ายงับออกนี้ไปมือนี้วันนี้บัดนี้ขอมือพี่ปันขอวันพี่แจงขอทิพสามความที่มหาขอหลวงจะได้มาหอดขอนอนไม่แขนกูยายต้องพี่ปงลงทงยายต้องพี่หน้าเขาจะปัวขอปงมุขอคนคู่นอกบ้านขอขี่ขานหมุนเป็นความเห็นทำในแก่คนจะกลัวลูกเจ้าไม่ในคอน้อยใหญ่คนถูกปวดเสียคอแล้วกับแก่ก็เลยหับปังกูจะกลัวลูกเสียให้เจ้าในมันจำนกนอนก้อนนึกความขอบปากก็เขียวปีละไม้ตาพี่แต่งไม่คนเจ้าพอเดตาพี่อมงับไพ่งับจะง่ายงับสุหายะ อินทอุบาทพระเพิงอุบาทพระพายอุบาทพระนารายณ์อุบาทพระโหกอุบาทพระสมอุบาทพระยมอุบาทพระมุรุตบาทจงมาเคาะเขียนปัญญาอุบาทลูกแค่นี้จากที่เจ้าเหนือจากเสือจากผาเย่าๆจากเฮือนปัดมือจะลงหันปัดมือลงปัดลงเออปัดเคาะเขียนปัญญาอุบาทลูกข้า
ปัดเคราะห์ลงกระทงนะครับ
เทวดาวันนี้ให้ มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญฮะนี่ นั่นเป็นจารีตประเพณีอีสานเฮา
ครับ
โดยตรงเลยอาขอนมมือนะ สาธุสเกกาเมจารุเปคีริสิขาลตเตจันทาริเควิมานิทิเปรเตจะคาเมทะลุวนาคาหาเนเคหวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาลตะลวิสเมยกขันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิบาลบาจนังสาธบุเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตาสาธุรุกขาเทพดาเจ้าทั้งหลายที่รักษาอยู่ในเคหะสถานที่นี้ก็ดีที่เจ้าเจ้าเจ้าเฮือนเจ้าเหนือเจ้าเสือเจ้าป่าเจ้าเจ้าเศร้าสวัยสัพพะใดมีเครื่องงาบูชาเทวดาเจ้าทั้งเก้าพระองค์ผู้ขาขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยานเพื่อทำที่สะเดาะเคราะห์บูชารับโศกโศกอุบาทพญาโลคาให้หายไปมีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญมีอยู่วนะสุขะพระปฏิภาณสมบัติเกิดนาตลอดกาลนานเถิดสาธุ นะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังธัมมังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังสังฆังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังจุติพุทธังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังจุติธัมมังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังจุติสังฆังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังตาติพุทธังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังตาติธัมมัง อายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังตาติสังฆังอายุวัฒนังเตตังยาวานิพานังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสสะเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมนันติติโกอากาลิโกอิหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญหิติโสปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีเจปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเยทังยตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลเนโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัจจติเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอัปปริมนังอุตังอโสจะตาริยันจะอสัมภตังอสัพพตังนิสัมจลังนิสิโนวาสยานโนวาบิกาตมิโท เอตังสิงอาทิทยะภมะมิจังบิหาลังอิตามาหุติทินตาอาดุปะคัมมะเสดวะทัสสมิสัมปันโนกาเมสุวินยังเสทังนาหิจตุขปะสยังปุเนเรติปิจตุพนโตเยเทวาสังขาดูลาโมเทพพระราเจ้าทั้งหลายข้าหปฏิเจ้าเผิงเจ้าเทียนเจ้าเหนือเจ้าเสือเจ้าผาเจ้าซาตานี่ยักบูชาเทวดาเจ้าทั้งหลายคือพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาจงเสร็จขับเครื่องย่าบูชาอจุขาทั้งหลายหักแต่งแต่งเมตาเทวดาเจ้าทั้งหลายทบนเถินดูลาพระอาทิตย์เจ้าอันนี้เมืองสิบกตะเจรนครมีกังสินมาพร อันนำงามบำเมนุสาวลูกจากจงที่งอท่องเขามาเครื่องเสวยสักการะบูชาอจุขาจากให้บัดนี้ทบนเห็นอมบัติตาหายะเทวะสนาปัสสิมเทวะปะเคเทวะเสวะสีมหิติโกโสจังคันตุอาโลกยมนะสุเกจะอมทิตาเทวะปริวารายะเอหิอิมังภาริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังจิตตุปุจันตุหนลูหนโลสหายะดูราพระพุทธเจ้าในเมืองสิเวสาลีนครมีเครื่องสินมาพรอันขาวงามบำเมนุสาวทุกจากจงที่ขุดท่องคำมาเครื่องเสวยสักการะบูชาอจุขาจังให้บัดนี้เท่าเหมือนทำจันทาพายายะอมจันทาเทวะปริวรายะเอหิอิมังภาริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังทิตตุปุญจันตุหนลูหนโลสหายะดูราพระพุทธเจ้าในเมืองเทวาพาราณสีนครมีเครื่องสินมาพรอันดำแดงงามบำเมนุสาวลูกจากจงที่แมวท่องคำมาเครื่องเสวยสักการะบูชาอตุขาจากให้บัดนี้เท่าบนเหินอมคลาเทติอาคเนวะปะเคเทวามิหิติโกโสตังคันตุอาโลกยมนะสุเกจังคละ อังคลาเทวาปริวรายะเอหิอิมังภาริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังจิตตุปุญจันตุหนลูหนโลสหายะดูลาพระพุทธเจ้าในเมืองเสวเซนตุนครมีกังถึงมาพร อันเขาเรื่องงามบอมเมนุสาวจากจงทีราชสีทองขมเอาเครื่องสวยสักการะบูชาขาจากให้บัดนี้ทบนเหินอมพุทธาเทโวยี่สิบสี่ปะเชวมโสปิตังคัตตุอาโลกยะพุทธาเทวาพยายะอมพุทธาเทวาปริวรายะเอหิอิมังปริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังทิตตุบุญจันตุหนลูหนโลสหายะดูราพระพุทธเจ้าในเมืองชื่อว่าปัญจานครมีเครื่องหินมาพรอันเขางามบำเมนุสาวจากจงทีหนักขโมเครื่องสวยสักการะบูชาอจุขาจะให้บัดนี้ทบนเหินองคุรุเทวดีบลายะเอหิอิมังปริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังทิตตุบุญจันตุหนลูหนโลสหายะดูราพระพุทธเจ้าในเมืองชื่อว่าคาถาลัฏฐานครมีเครื่องหินมาพรอันเขาเรื่องงามบำเมนุสาวจากจงที่สั่งมองเครื่องสวยสักการะบูชาอจุขาจะให้บัดนี้ทบนเหินสุขะเทวาปริบลายะเอหิอิมังปริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังทิจันตุพุนจันตุหนลูหนโดสหายะดูราพระพุทธเจ้าในเมืองชื่อว่าสังฆสานครมีเครื่องหินมาพร อันดำงามบ่มีลูกสามจากจงขีเสือทองขโมยเครื่องสวยสักการะบูชาอาจุขาจะให้บัดดีทบนหันอมสุริเทวาจิตมากสีมหิติโกสุริเทวะอมสุริเทวะปริบาลายะเอหิอิมังปริกัมมังอารักขิหิสหายอากาสันตุอาสนังจิตตุวุญจตุหนรูหนโลสหายะดูราปะเกเจ้าเมืองที่เป็นสวนนครมีเครื่องหินมาพรอันดำแดงงามบ่มีลูกสาวลูกจากจงขีเมฆลวอากาศกังหาวลงมาเครื่องสวยสักการะบูชาอตุขาจากให้บัดนี้ทบนเห็นอมเมตตาเจนีถอทัสสาราศีเทวตาอากาสันตุอิมังอาสนังจิตตุบุญจันตุหนรูหนโลสหายะอมสิทธิการครูบาอาจารย์กระบอยครูบานี่ขอเชิญเจ้าเข้ามานั่งในอาสนะโดยยศบริวารทุกประการตามอาจารย์ก็ไหวมาแต่ผสมหัวที่มีเขานำโภชนาหารมีแกงส้มแกงหวานมักจันมักเผากลวยมากันผู้ของกินจงมีระนาคอาจเต็มผ้าดาดีแตงใบดอกไม้แก้มเทียนท่องเดือดได้จากใบประตูใจบูชาเสียตาตั้งใบดอกแก้วใช้ข้างแก้มมันแกงสมแค่นี้จมน้ำมาจึงขออาราธนาเทวดาเจ้าทั้งหลายเขามาเครื่องสวยสักการะบูชาของดาดีแตงแล้วขออาราธนาพระมหาราชสีเจ้าทั้งแปดอาจารย์ จงลงมาแก่ต้นไม้ให้รู้ว่าภาลาหุสาปะปังปารามิสวนงานจงไม่หายขอให้โชคเมื่อมาถึงลำเพิ่มตามกุเตงเทพสารตนาเทวดาเจ้าทั้งเก้าพระองค์คือพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลักขณาได้ประเกศอันเคยเที่ยวเขตในสิบสองราศีหักมาสิบสองตามเมฆประสบเมถุนกรกฎสิงกันกรกุมินในสิบสองราศีเทพอาจขอราธนาเท่าจากโลกบาลทั้งสี่จงเสด็จปราสาทดาวดึงสาอาราธนาเทวดาเจ้าทั้งหลายมาทุกตนมาเสวยเขานามโภชนาหารเครื่องบูชาขอเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายอันอยู่เป็นสุขะสิบสิ่งคือถิกสั้นถิกพันอาหารถิกสัพพะเกาะกิเดียจังได้เคยเจอจะลูกขันทอมาลงว่าเสียงหมาเมียมาแม่วอรักกาเจ้าคุณตามพมศาสตร์ขั้นศาสตร์พรจิศาสตร์นักคุณชายเยวาดข้าเขินบางงานขอกมิงเขาไม่แขนขอกงแน่นเขามาใส่ขอห่างไม้เขามาซิ่งจริงโจบัวได้แห่งแดงบ่อสมบานระบาดหัวเห่าก็คงมิงเสาบ่อสั้นดีเคาะหลวงมีมากในตนคำกังวลเดือดร้อนพญาตขนจนเห็นว่าเทวดาเจ้าทั้งหลายเทียไปมาในสิบสองราศีที่สองเกณฑ์ก็ถูกต้องศัตรูก็ประตูความสะอุ่นเทวดาเจ้าทั้งหลายคือว่าพาราหูทงจงมาขอเข็นทั้งหลายพวกนี้นี่เคยเป็นแน่นางกาดีเบเท่าสวยสัพพัดมีอายุยืนอย่างยิ่งพันธุสิ่งตามมนต์กรรมขอแก่เทวดาเจ้าทั้งหลายคนคงมีอะไรแผนคนคงแน่นจะได้สายก่อนเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้แก่ให้เจ้าของหอยก่อนเจ้าเขาเป็นตัวขอบผัวเมียได้รู้หยักเคาะได้กินศาสตร์มาในขอไปแก่ที่ต้องขอพี่น้องผู้มือวงศาเลี้ยงบุตรตาให้งามตะไรบกจิตขอได้จิตวัดให้ได้ผมมีอาจารย์ผู้สลาดขอให้ในเงินคำอาเดนงเหมือนนางน้ำสมุติทองอย่าขาดขอให้มียศผาลือซ่าขอให้เทวดาเจ้าทั้งหมดจงเสด็จตาของเขาสวยสัพพะให้ประเสริฐในเรื่องคนทั้งหลายทั้งตาหน้าได้เสือโขดพี่น้องสวดภรรยาทั้งบุตรตาท่าสีท่าสาคงแน่จงยืนยาวยิ่งอานิมานพันเคาะจะได้ไม่เห็นเห็นถึกต้องให้ถูกสรรพสันเหมือนในพระจันทร์ไทยงามอันบ่มีคู่อันตั้งอยู่ในกาศทั้งมวลแม่นว่าเทวดาเจ้าทั้งหลายเที่ยวไปมา ในสิบสองราศีจะต้องเป็นเคราะห์จ่องเช็ดดูความทุกความเชื่อเทวดาจุกุณาชะตาของเธอสวัยสะพาดชะตาอยู่ในขาดขอหายหัวนี้ไปขอมีลาภพสตาในน้องมานังใจแรงอมนะโมพุทธายอมนะโมธรรมายะอมนะโมสังฆายะสยะทิตังหนโลสหายะอมนะโมนามามิสีสาอมนะโมอติเตจันทาอากาปุตตะมหาสาสกาสนุเกโกเตจักขิทังปากนังยมเหสาปุญจัจุหนโลหนโลสหายะอมพยเตปโยสหายะยันจุนิปิตังอาบามังกาลันจโยจามานาโปกติโอมจิตยะเทวโบตาอมจันทาดิบุตตาอมมังคลาดิบุตตาอมพุทธาดิบุตตาอมปหาดิบุตตาอมสุขะเทวโบตาอมโสรีเทวโบตาอมลาหุเทวโบตาอมลักขณาเทวโบตาสุตุเปนะกตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอภิการปีนี้มีปีดีวันนี้เป็นวันดียามนี่ยามดีนักขัตฤกษ์ที่ต้องจะบูชาก็ปีเขาเดือนที่เหลือสุขอยและครับสุขอยนี้ชุบบนี้กุฏิปันดาคมกาคมแข็งคอนี้สิบสี่หามให้มีมือนี้วันนี้กุฏิขาเคาะเจยโบนี้ไปเบิ่งดูพระนันจักให้เทวดาวนี้ไปเบชิตทั้งแปดเทวเทดุลาเทวดาจะมาขอแค่นั้นนี่นี้เป็นบุพวิเทหาทิพเทวดาขอแค่นี้นี้จาโกทิพเทวดาจะมาขอแค่นี้นี่ปลัมพาทิพเทวดาจะมาขอนี้นี่ปุดอนนะกุลูทิพเทวดาจะมาขอแค่นี้นี่ปลังกาทบีบเทวดาจะมาขอแค่นี้นี่ไปปาหิพานเทวดาจะมาขอแค่นี้นี่ไปเวอากาศกวงกังหาวเทวดาจะมาขอแค่นี้นี่ไปเวแม่น้ำมหาสมุทรดอนเย็นบนเทินเพื่อให้เท้าสวัยสัพพะจงให้แจกไฟไฟปัญญาอุบาทลูกค้าทั้งมวลก็กาทั้งอื่นหนโลหนโลสหายะอมชิติการครูบาอาจารย์พมอให้กูแก่กูจะแก่เสียกูจะเบิกสังหายเจอฟังมันกูจะเบิกเสียค่อนข้างขาซื้อเก่าจะเบิกเสียมือนี้วันนี้ มาดำมาแดงแห้งที่ได้บอกไปก็ใช้คนนั้นก็จะเบิกเสียบังทั้งช่องจะเบิกเสียเขาถอดมาได้บังฟันก็จะเบิกเสียผัวไม่ปันก็กันบ่ความจะเบิกเสียปากเก้าจานข้างชั้นท้ายก็จะเบิกเสียมือนี่ผัวไม่ใจห่างไม้ก็จะเบิกคำทะเลเบิกเสียก็จะเบิกทุ่งบักสำคัญนึงก็ไม่ไปเป็นไข่ใจหงก็จะเบิกเสียมือนี่ไฟเหม็นข้างเฮือนก็จะเบิกเสียเลี้ยงห่างแต่เสียก็จะเบิกเสียนี่ผัวไม่ใจจะกันก็จะเบิกเสียหนักดันไปปากวงจะเบิกเสียมือนี่จังน้ำจังงาแดงชามากำลองหูกูจะเบิกเสียมือนี่วันนี้มูพิพนาก็จะเบิกเจ้าหานงอสนุกจะเบิกที่นี่ไปอยู่ป่าใหม่รับตาที่เก้าสิบปีนึงบนนั่งมองให้สวมมาฝ่าดึงคนไฟฮอนโดฮอนเลสหายะสัพพะเสโตนามากุยะนาโลสิติหิตังเอตนะสัตติบัตนะยังตังยังบริบันหาลอยชนิดหยางยองงาจิตทองชัดตูในสมโพธิทั้งชาวงาแก้วชาวแทงเงาแทบจะหัวปีเสือทั้งเสือพีหลวงทั้งสัตว์ทั้งสัตว์อาทิตย์ปิจิบตังมนกลผาหน้าเดชีชมพู่พญามันดาวใบใจดึงเป่าก็บกว่าแท่งดิโดนเทฟังไทยผีหายไปงาจิบจับปะเจแม่มั่ง เอาหันหลังมาที่นี่ อมสิทธิสยะสยะสัพพะเทวีสยะสยะสัพพะเทวาสยะสยะสัพพะเทวังละทิฏฐิจนเงินสีผู้ชาลุจาสังมารวมเท้าทั้งเย็นก็ดีครับพี่ปอบในกองหอยครับตรงนี้สิบมุมมอถมครับตรงนี้กองหอยมูโบลงครับตรงนี้ผีโมโคขาครับตรงนี้ผีธนะครับปั้นครับตรงนี้ พี่แข่นังนี่คุณครับตรงนี้พี่จอมงูพี่อยู่ผู้บนหกสามครับตรงนี้พี่ปงกวงหาคนคนครับตรงนี้พี่เสวานกันนะคุณครับตรงนี้พี่เสยาขันจำคุณครับตรงนี้พี่เสวานชักทำไปไล่พี่จะนายหูมาบรรจักพี่ไก่เหือขวนวัวอยู่ขิงคู่กุบาสีตามโจงโนนก้อนงอกอมกับปากเขาเจ้าพี่แล้วมาให้ตาพี่แจกในก่อนจบจะได้ตาพี่อมงาไพ่นงับจังให้นงับสหายะอมชิดที่สุหายกุฏิกับพิจารณาความหมายกุฏิครับตรงนี้พี่บุญนี้จังหวยปัจจัยเป็นแม่ขี้เดียจังไรอมพาลาพาเราหันโดยสหายะอมชิติการครูบาอาจารย์พมอให้กูแก่กูจะแก่เสียมือสะเดาะขอนายขาในเสียสะเดาะออกเสียมือนี้วันนี้ขอจะปุ่มสั่งก็กองถึงค่อยขอได้บัดไฟหอนแขนขอเด่นแห้งแหลมบานข้อขี่ขานมองด้านเว้นความฉันทำในใจสะเดาะออกเสียมือนี้วันนี้ก็หน่อยสะเดาะสะดุก็นั่นก็แบบดึงบ่งสั่งสะเดาะใจมือนี้คอนปากบ่งโทษที่ก็ขึ้นต่อมพี่ตายืดคนของต่อมพี่ปงนี้บีผู้สะเดาะออกเสียมือนี้วันนี้ที่ห้องคุณผู้มังรอบขออันมาละขอบละงำสะเดาะออกเสียขอพุ่มพุ่มมาฟังหูไปถอยคอยหน่อยหูช่วงสะเดาะออกเสียมือนี้วันนี้ก็ที่ตามแรงเสาสะเดาะเสียขอลาขมากลางคืนสะเดาะเสียขอมาขึ้นนังพันขอวันนางมุนสะเดาะเสียขอเดินเจียงอันนี้ขอเดินสี่เดินสามขอเป็นความสี่ห่างสะเดาะเสียมือนี้วันนี้ก็เดินหาหกเจ็ดขอเดินแปดเดินเก้าเดินสิบเดือนสิบปีที่สองสุริโบนี้ไปบงพระราชให้เทวดาวนี้ไปเวทิตทั้งแปดเทวเทวดาเทวดาจนหายจงมาข้อเข็นพญาอุบาทโลค่าลังได้พวกนี้หนีจากที่จากเหนือจากเสือจากพาจากข้าจากเท่าสวยสัพพะนี้แต่ละหลังมาของคุณก็คาถึงหนรูหนเลยสหายะอาหารนาขึ้นมาบัด อมพิธีการครูบาอาจารย์พ่อหมอให้กูแก่กูจะแก่ใช้มือข้อหายจะได้เขาไม่เห็นเช่นหายได้เขามาไก่ข้อที่หายจะได้เขามาเฮือนหายดีเป็นข้อปีข้อเดือนข้อมือข้อย่ามตามนี้กันพระรัญญาศาสตร์ข้อหลวงหอยข้อนั้นไม่แข็งอมพิธีชัยมังคละขออัญเชิญผู้แทนหลวงเขามาห้องผู้แทนโถเขามาห้องให้เป็นนาเมื่อแสงแนมกว่าให้ตั้งตื่นกันตอนเคาะหัวเมียลูกเจ้าและมาถึงก่อยหายเชติในเมื่อนะหายจะมีอายุได้หอยเศร้าพระบัษาจะได้ขาดแคบได้เลยคำมาคำปาถึงเตสามมุญะคือการได้บูชาเทวดาเจ้าขอข้าเทินหนลูหนโดยสหายะ อ้าวจับเอาดอกไม้ จุ่มน้ำเธอเร็วกับขวดหอลงทุ่งสามที่ ยะถาบาดีบาหาปุราปาริปุเรนติสากาลังเอบเมบะอิโตตินังเปตนังอุปกปติเอทิตังเปตังตุมหังคีปเมบะเตมิตตุสเปปุเรนตุสังฆปาจันโทปนละโสยะธามณิโชติระโสยะธาสาธุนัคขดายคาปุตนังปาปะกะหะนิบารณาปาริตตานุภาเวนะอันตบาเตสังปเดเวอายังวัตโนโอกาสลาทนังกโลมะสา ธุ จะมีจุไฟสายออก ไฟชิ้นนี้ต้องไม่เห็นไฟผูกแขนต้องเอาสายนี่นี่ สายอื่นเห็นบ่ได้ผูกแขนบ่ได้ต้องเอาสายสวนมนต์แล้วสวน
โอ้เอาสายสิญจน์อันนี้ผูกผูกแขนให้แม่นบ่ครับ
ยังขัง ผูกแขนอยู่ในนี้เลยท่านเอาอื่นบ่ได้
อืม
ต้องทัก
อันนี้เสร็จพิธีแล้วบ่ครับพ่อ
เสร็จพิธี
ผูกแขนแล้วก็เสร็จเลยครับ
แล้วเลย เขาถือทักกำแพงเจ็ดชั้น
อันไหนก็ครับ
ทักใช้สินผูกแขนให้เป็นกำแพงเจ็ดชั้น
อ๋อ ผูกสายสิญจน์ให้เป็นกำแพงเจ็ดชั้น
อืม อ่า กำแพงเจ็ดชั้น พุทธัง
คืออะไรบ้างครับเจ็ดชั้น
คำเป็นชั้นพุทธังสัตตนะปากระหัมอมังสังนะมิสังหังธัมมังสัตตนะปาลังอมังสังมิสังหังสัตตนะปาลังอมังสุสุระระท่าท่าสุสุ พุทโธบังธัมโมบังสังโฆบังกำแพงเจ็ดชั้น
อืมเป็น
บังบ่ให้มีอันตรายเข้ามาไก่ทุกอย่าง
เจ็ดชั้นเลย
เจ็ดชั้น
ครับ
คาถากำแพงเจ็ดชั้น
ครับคำคาถากำแพงเจ็ดชั้น
มันบ่ท่องปากเขาอยู่ในใจมันที่หงจักเบิดแล้ว
ครับ
นึกก็เสียงก็เป็นแล้วผู้สำเรียนได้
ครับ
บ่ให้ได้จมออกปาก
อืม
ทักไปเลย
ขณะที่ตาทักไปนี่ก็คิดอยู่ในใจไป
อ่า
อ่าท่องอยู่ในใจ
อีกอย่างนึงก็มีอีกอย่างนึงก็ใส่เป็นเสียพันประดับขันอาปามจปะที่มังสังอังคุสังวิทาปุกจัปะคุณประสูติคุณพระในคุณอภิธรรมเจ้าจงมารักษาน้ำกินไม่ใจของพวกบริวารพวกข้าทั้งหลายให้จงได้เด้อผู้
อืมครับ
รักษาบริวารผู้ขาหังหิสิสุนะมุสาบะกะบะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบะกะบะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบะกะบะโตนะโตสัมมาสัมพุทโนโยวัฏฏะสุขังหะติโลกานังมุตตโมทิโสภมิอภิกันโตตินังขังนะมามิหังพุทธสังกิเอวสุโอกาเสติอิจะสโลสังกิอาอยู่ดีมีสองให้จะรู้แค่สัญญาณว่าข้าเสร็จพิธีเลย
เสร็จพิธีแล้ว คุณพ่อครับเราผมถามเนี่ยถ้ากรณีที่เขาเอาเสื่อมา ผูกแขนแบบนี้นี่
ผูกใจแขนเสือ
ผูกใส่แขนเสือแขนแขนเสือแทนคน
แขนเสือแท่นเสือคน แขนทน
อ๋อก็คือก็
ได้สื่อสารในเบิด
อ๋อครับ แล้วก็เก็บไว้กับนี่
เก็บใบได้เขามาเอา
ครับ ครับ
ถ้าเขาว่าเอาไปบริจาคเบิดเลยบอกไว้
บริจาคพร้อมกับฝ่ายผูกแขนนี่บ่ครับ
ก็ฝ่ายผูกแขนเลย
อ๋อ คือเฮาบ่ได้ส่งให้แม่นบ่ครับ
บริจงพอเขาสื่อสารให้เบิดพระอินทร์เทวดาสื่อสารเบิดเทวดาเป็นผู้เสื่อม
อ๋อครับผม ก็คือถ้าเกิดใครบ่มาเอาเสื่อคืนก็ เอาบริจาคไปพร้อมกันกับเสื่อแต่ว่าถ้าไผไผเอาคืนก็เอาอันนั้นไปผูกแขนเฮาได้
ให้บริจาคไปเบิดเลยกับเสือเลย มาเอาก็มาเอาไผผูกแขนไปผูกแขนในของเลยก็ได้
อ๋อครับผม อันนี้ก็คือพิธีอะไรนะครับคุณพ่อ
เพราะ พิธีสะเดาะเคราะห์บูชารับโชคภาคอีสานเฮา
ครับ
ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หมดทุกอย่างขาว่าถูกไหมก็ถูกว่าเคราะห์หาย
เดี๋ยว อืมครับ
เฮ็ดมานี่ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนเท่าเจ็ดสิบสาม
ครับ นี่ครับคือ
ทุกจังหวัดจะมานี่หมด
คุณพ่อสมจิตยนทวินครับ อยู่ที่บ้านบอนตำบลลำห้วยหลัว
หมู่เจ็ด บ้านที่ยี่สิบหมู่เจ็ด
ยี่สิบหมู่เจ็ด ตำบลลำห้วยหลัว อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
สมเด็จ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นความรู้ดีมากๆเลยนะครับภูมิ
แก้ปัญหาโลกมาตั้งแต่ แต่ว่าซอยยี่สิบห้าไปแล้ว
ภูมิปัญญาชาวบ้านไทยเราครับ ขอบคุณครับ